สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักแบบเจาะลึกสำหรับราศีตุลประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็คลิปตอบคำถามคาใจคลิปแรนดอมรวมถึงกำลังจะมีไลฟ์สดพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการ support channel นี้เรื่อยมานะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันจากคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปนะคะ ราศีตุลเริ่มกันเลย เอาละ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาหน่อยนะ สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเวลานี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงในความสัมพันธ์นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันราศีตุลค่ะ โอ้ย เขารู้สึกว่า เจ็บปวดอะใจสลายอะนะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองดูว่ามันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ รู้ความจริง ความจริงบางอย่างที่คุณไม่คุณก็เขาอาจจะ ไม่เคยบอกสถานการณ์ Third Party ได้เพราะว่า Three of Pentacles ขึ้นนะคะ ไม่จากคุณก็จากเขา หรือว่า Energy ดาบก็เยอะเหมือนกันนะ ผู้อ่านมองดูว่าบางที อาจจะจบกันด้วยเหตุผลที่มันยากมาก เช่น ในเรื่องสุขภาพของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือว่าในในเรื่องของเงินทอง นะ ซึ่งตัวเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องกับเรื่องเงินทองด้วยนะ เพราะว่า Energy Clarify เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยนะ แล้วก็เรื่องมือที่สามมีอาจจะจากครอบครัวเขาหรืออะไรประมาณนี้นะ ที่ต้องเกริ่นก่อนที่จะบอกความรู้สึก เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าคุณเป็นฝ่ายทำเขาหรือเปล่า หรืออาจจะสลับกันนะคะ แต่ว่าไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรอ่ะในเวลานี้ Energy หลักมันคือ Three of Swords นะคะ คือเขาค่อนข้างจะเจ็บปวด ผิดหวัง เสียใจ อาจจะจากสิ่งที่เขาทำต่อคุณด้วยแหละนะ เขาอาจจะเรียกได้ว่า รู้สึกผิดจนไม่น่าให้อภัย ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำกับคุณนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขาบอกแล้วว่าเขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจมาก ที่ไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็พยายามทำใจยอมรับ เขามีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวจะดีกว่าที่จะต้องมาตกอยู่ในสถานะเป็นทางเลือกหรือว่าเป็นตัวเลือก Energy มือที่สามมันค่อนข้างมาเต็มอยู่นะ อาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วยก็ได้ แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า มันเจ็บจนไม่สามารถไม่รู้ว่าจะกลับมายังไงนะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยมีแต่ยังมีในเชิง negative อยู่นะคะ ยังไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้สึกถึงคุณในเชิง positive เท่าไหร่ คุณทั้งคู่อาจจะบล็อกปิดจบกันไป บางทีอาจจะ สามถึงเจ็ด เดือนไปแล้วด้วยซ้ำนะ energy การบล็อกคือไม่ได้คุยกันเลย ถามว่ารู้สึกยังไง เขาพยายามดูแลตัวเขาเองให้ดีที่สุด พยายามที่จะก้าวต่อไป แล้วก็พยายามที่จะลืมคุณด้วย เพราะว่าเขารู้สึกเจ็บปวดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า เขาจะมีการ take action อะไรไหมนะคะ จะมีการ take action อะไรไหมในเดือนเมษายนเนี้ยนะคะ เขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์บ้างนะ ไหนดูซิ Eight of Wands มันก็มีสัญญาณที่ดีอยู่นะ อืม แต่มันเป็น Ten of Swords ไง Four of Cups โอเคค่ะ อืม ไหนดูซิอืม ผู้อ่านมองดูว่าควรจะต้องเลยไปค่ะ เลยเดือนเมษายนไป มันมีเกณฑ์การกลับมาพูดคุย หรือบางทีเขาอาจจะรอข้อความจากคุณอยู่ หรือถ้าคุณรอข้อความจากเขาเนี่ยอาจจะต้องเลยเดือนเมษายนไปก่อนนะคะ เพราะเขาต้องการเวลาอยู่กับตัวเขาเองมากๆเลย อยากจะใช้ชีวิต อยากจะมีความสุข อยากจะอยู่กับครอบครัวนะ อยากจะโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินของเขานะ ในเวลานี้ถามว่ามีโอกาสไหม การ take action ของเขาอ่ะ มันมีโอกาสอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้อ่านบอกเลย แล้วก็ take action ค่อนข้างที่จะช้ามากทีเดียวนะ ในเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าสิ่งที่เขาพยายามทำคือพยายาม move on พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเขาเอง แล้วก็เหมือนพยายามที่จะหาทางเลือกใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเขาเอง พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นแหละ พยายามที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพื่อให้ลืมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาลงไปได้นะคะ เพราะในเวลานี้มองดูว่า แหมพลังงานที่เขาคิดถึงคุณนะ Four of Cups เนี่ยแม้ว่าเขาอยากจะพูดคุยสื่อสารนะนะคะ แต่ energy ของเขามีความรู้สึกว่าในเมื่อจบแล้วเนี่ยก็น่าที่จะก้าวต่อไปจะดีกว่า แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงแหละนะคะ อยากกลับมาไหมอืมมันอยู่ที่ครึ่งครึ่งนะคะ รอโชคชะตาดีกว่า Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตานะ ในเมื่อเขาตัดสินใจดีแล้วว่าจะ move on หรือจะอะไรก็ตามคุณจะต้องให้เกียรติเขานะและตัวคุณเองอ่ะก็จะต้องหันกลับมา take care ดูแลตัวเองด้วย เมื่อคุณถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่เป็นคนที่ใช่อ่ะ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าโชคชะตาจะเหวี่ยงคุณและเขาอ่ะให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะแต่ energy ออกมาบอกว่าก็ไม่ควรจะรอด้วย เพราะว่าเหมือนเขาพยายามที่จะเดินจากคุณไปแบบเต็มร้อยนะคะ จนกว่าเขาจะคิดอะไรได้นั่นแหละ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำคุณอ่ะนะ ยากมากเลยคนนี้ไม่ค่อยจะขอโทษหรืออะไรง่ายๆเลยนะคะ เออ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในเดือนเมษายนนี้หน่อยนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหนดูซิสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณคุณจะเข้มแข็งมากขึ้นแหละนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาค่อนข้างที่จะมีความลังเลใจนะคะอืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นผู้อ่านมองดูว่าถ้าระยะเวลามันนานเกินไปอะค่ะ คุณทั้งคู่จะทำใจได้เอง จะบอกลากันด้วยความเงียบโดยอัตโนมัติเลย เอาจริงๆเพราะแผลในใจมันเยอะด้วยกันทั้งคู่นะคะ แผลในใจมันเยอะด้วยกันทั้งคู่ จริงๆแล้วยังมีความรักอยู่ ยิ่งรักมากก็ยิ่งเจ็บกันมากด้วยกันทั้งคู่เลยนะ อาจจะเรียกได้ว่ามีทะเลาะมีอะไรกันก่อนหน้านี้ชนิดที่เรียกว่าคำพูดที่เชื่อเฉือนกันแบบสุดฤทธิ์ก็อาจจะมีด้วยได้ มันยัง hurt อยู่เลย คุณเองเวลานึกถึงเขาก็ hurt เขาเองเวลานึกถึงคุณก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ ดังนั้นผู้อ่านมองดูว่า ระหว่างคุณกับเขาในวันข้างหน้าเนี่ย มันจะปิดจบด้วยความเงียบ นะ แต่คุณอาจจะรู้สึกถึงเขาได้บ้างบางเวลานะคะ ที่เขาเองก็รู้สึกถึงคุณ แต่ว่ามันไม่ค่อยในลักษณะความรู้สึกที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างในเดือนเมษายนนี้นะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะไหนดูซิ อืม คุณทำใจแหละนะคะ ต่อให้คิดถึงผู้อ่านมองดูว่าคุณก็จะเก็บทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ในความทรงจำทั้งหมด นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้คุณทำอะไรต่อจากนี้ ผู้อ่านคิดว่าคุณน่าจะรอโอกาส แล้วก็รอช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ ตอนนี้ คุณน่าที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ คุณมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำ มีครอบครัว มีคนรักที่จะต้องดูแล ถามหาความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะมีเข้ามานะคะ อาจจะในเดือนเมษายนหรือว่าหลังจากเมษายนอยู่ที่ ห้า เดือนบวกลบเนี่ย มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ เป็นคนที่คุณจะสามารถแต่งงาน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้เป็น New Love Energy จะเป็นทางเลือกใหม่เข้ามาให้กับตัวคุณด้วยนะคะ เหมือนรักครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะช้ำเกินไปเหมือนกันเนาะ มันบอบช้ำด้วยกันทั้งคู่เลยอะนะคะ เอาละเดี๋ยว สรุปก็คือว่ายังไม่มีการ take action นะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะก้าวต่อไปด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe นะคะ ให้คุณกันหน่อยนะคะสำหรับ รักที่เป็นประเด็นนะคะแหมใช้คำนิยามว่ารักร้าวก็ได้อะนะ อ่ะขอคำแนะนำจาก Universe หน่อยค่ะ เอาละ Universe ออกมาบอกคุณว่าอะไรนะคะอืม สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณจะต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ไปก้าวไปถึงเส้นชัยหรือว่าเป้าหมายของคุณ นะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณจะอยู่ด้วยอย่างมีความสุขอย่างสบายใจเป็นคนของคุณเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เปิดโอกาสให้ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นใหม่สักทีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนโสดกันบ้าง คนโสดราศีตุลเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์ของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ คุณคนโสดนะ สถานการณ์คุณคนโสด The Star แหม จริงๆอ่ะก็เนื้อหอมอยู่นะคนโสด แต่ Hermit เอามาบอกว่า <laughs> มีคนเข้ามาคุยอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอารมณ์จะคุยหรือว่ารู้สึกว่าไม่ใช่คุณก็จะเงียบใส่เขาไปเลยทันทีนะคะ หรือว่าถ้าไม่ตรงกับที่คุณอธิษฐานวอนขอเอาไว้อะไรใดๆเลยก็ตาม คุณก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจเลือก ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสนุกสนานเฮฮานะ อาจจะไป drink ไป hang out กับเพื่อนไป coffee shop นะคะ ไปทำอะไรที่มันมีความสุขจนบางครั้งคุณเองเกือบเกือบจะลืมเรื่องเนื้อคู่ที่เกือบเกือบจะลืม เพราะว่าไอ้ที่เข้ามามันยังไม่ไม่ค่อยได้ คุณก็เลยเหมือนไม่สานต่อเลยนะ Energy Hermit ใส่เลยนะ เอาล่ะ แต่ถึงแม้จะอย่างไรก็ตามมองดูว่าเหมือนว่าช่วงนี้ระหว่างนี้ก็ยังจะมีคนเข้ามาคุยอยู่นะ แต่จะผ่านการคัดเลือกหรือไม่น่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เอาจริงๆ อ่ะทีนี้งั้นเดี๋ยวเรามาดู energy ของเนื้อคู่ของคุณกันหน่อยว่าเออมีเกณฑ์จะได้พบรักหรือยังเดือนเมษายนนะ ราศีตุล ราศีตุลมีเกณฑ์จะได้พบรักหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ผู้อ่านมองดูว่า น่าจะยังนะคะ แต่คุณน่ะจะดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะ คือเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเสน่ห์แรงมากๆ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยสักพักหนึ่งคุยๆไปอ่ะ พอมันยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย คุณก็จะเรียกได้ว่าไม่สานต่อนะคะ เอเนจีออกมาบอกว่ายังไม่ได้มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือว่าเนื้อคู่เนี่ยอาจจะยังอยู่ในช่วงของ The Fool การเดินทาง นะคะ แต่ว่าถามว่าคุณมีคู่ไหมมีค่ะ คู่ของคุณเนี่ยคุณน่าจะเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าผ่านทางการเดินทางได้ นั้นเดี๋ยวเรามาดู future กันว่าในท้ายที่สุดจะได้เจอเนื้อคู่ไหม แต่ว่าเดือนเมษายนนี้คือยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจ เดี๋ยวเราดูในอนาคตกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อนาคตรักของคุณเป็นยังไงนะ อืม อนาคตในวันข้างหน้าของคุณน่ะนะคะ คุณจะเข้มแข็งมากขึ้น เหมือนว่าคุณน่ะมีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำนู่นนี่ด้วยตัวเองนะคะ จนกระทั่งเหมือนเป็นการบ่มเพาะเวลาให้คุณได้เติบโตได้เรียนรู้จนในท้ายที่สุดน่ะ Energy ออกมาบอกว่า คุณมีเกณฑ์การจะได้พบรัก The Lover รักแท้นะคะ กับคนคนนี้ ซึ่งจะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เติมเต็ม คนคนนี้เป็นอะไรที่ใหม่หมดเลย แล้วก็เป็นคนที่ศีลเสมอกันด้วย แต่ว่านี่แหละ Energy ด้วยโชคชะตา อาจจะนับจากเมษายนไป ห้าถึงเจ็ด เดือนบวกลบหรือเปล่า นะคะ เพราะ Energy ตัวเลขมาประมาณนี้แล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับหมายเลขห้า หมายเลขเจ็ดได้นะคะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เกี่ยวเนื่องเลขห้าเลขเจ็ด หรือว่าถ้าคุณจะเริ่มมีคนคุยก็อ่านมองดูว่าน่าจะหลังเมษาไปสักหน่อย แต่ว่ามีเกณฑ์ออกเดทกันเนี่ยอมมองดูว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเดือนเจ็ดเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็จะชัดเจนมากขึ้น เดือนเจ็ดมีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่มากกว่าเท่าที่ผ่านมองดูนะ คู่แท้เลยอะ The Lover เลย แต่ช่วงนั้นเวลานี้เหมือนเป็นช่วงที่คุณอะได้เรียนรู้ได้เติบโต ได้รู้จักการใช้ชีวิตได้มีความสุขโดยไม่ต้องรอจนกว่าจะเจอเขาแล้วถึงจะมีความสุขนะอะไรประมาณนี้ ยินดีด้วยนะ The Lover มาจ่อรอแล้วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe กันหน่อยนะ ให้กับคุณคนโสด ขอคำแนะนำจาก Universe ค่ะ ราศีตุลไม่ใช่เป็นคนรักใครง่ายๆหรอก เขาก็ต้องคัดต้องอะไรอยู่เนาะ แต่ว่าจีบได้ แต่ว่าเวลาซีเรียสเนี่ยไม่ค่อยได้เนี่ย ในท้ายที่สุดคุณจะได้ของดีจริงๆแหละ จากการที่คุณอดทนรอคอยนะ คุณได้อัญมณีเลอค่า โอ้โห ได้การ์ดเกี่ยวกับอัญมณีถึงสองใบและการ์ดคู่ครองเห็นไหมคะ ในท้ายที่สุดคำว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามได้ผลทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็น่าจะในปีนี้นะ เท่าที่ดูพลังงานทั้งหมด คุณจะได้ความรักที่มีค่า ได้คนที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้คู่ครองคู่ชีวิตที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สถานะคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกเขาหน่อยนะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็เขาเป็นยังไง ตัวตนของเขาเป็นยังไง แล้วเขารู้สึกยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม คนคนนี้เป็นคนที่ตัดสินใจเลือกนานหน่อยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสในความสัมพันธ์ แต่ว่าเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการสื่อสาร คุณอาจจะเจอเขาหรือว่าใช้เวลาช่วงนี้คุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ เอ่อ คนคนนี้เป็นคนที่หาความสมบูรณ์แบบให้กับตัวเขาเองเท่านั้น ถ้าอะไรที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเขา เขาก็จะไม่ได้โฟกัสเยอะ ถ้าอะไรที่ไม่ถูกใจเขาก็จะไม่ได้ลงทุนลงแรงมาก ซึ่งเป็นเรื่องปกติแหละนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนขายฝันให้รู้สึกเพ้อเจ้อไปวันๆนะ ไม่ได้แบบนั้น ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำได้ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีคุณภาพ คุณมีอะไรหลาย ๆ อย่างครบในแบบที่เขารู้สึกประทับใจน่าทึ่ง แต่ตอนนี้ในใจเขาเริ่มหวั่นๆว่า เอ๊ะ เขาจะคู่ควรกับคุณไหมเท่านั้นเองนะคะ ด้วยความที่คุณเป็น Empress สำหรับเขาอะนะคะ Nine of Cups นี่อันนี้คือคิดนานแล้วนะ คือมันเป็นทุกอย่างที่ตรงใจจริงๆ แต่ว่า Ten of Wands มีความกลัวอยู่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ตัดสินใจเลือกเขาก็ได้ ถามว่าเขาชอบคุณไหมชอบมากอยู่นะ โฟกัสที่คุณคนเดียวเลยเห็นไหมคะ อาจจะมีคนคุยบ้างแหละ แต่ว่าค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่ตัวคุณเยอะพอสมควร คือเขาจะสื่อสารกับคุณอ่ะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ตัวท็อปนี่ <laughs> นะคะ แต่ว่าเขาอ่ะที่เขาไม่แน่ใจก็คือว่าเขากลัวว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาก็ได้งั้นเดี๋ยวเรามาดูการ take action หน่อยนะว่า ในเดือนเมษายนนี้เขาจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นไหมในเดือนเมษายนนะ เดือนเมษายนไหนดูหน่อยสิ อุ้ยมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่นะ เขาเริ่มเปิดเผยใจ เปิดเผยความรู้สึกนะคะ ให้คุณได้รู้ อุ้ยการ์ดดีเนาะ ยังอยู่ด้วยกันอยู่ แล้วเขาก็ยังอยากมีคุณไว้ในชีวิตด้วย การ์ดสวยมาก อยากจะบอกเลยว่าเดือนเมษายนเขาอาจจะบอกคุณแล้วว่าขอซีเรียสในความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเขาชอบคุณมากนะ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปถึงระดับคนรัก แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ข่าวดีคือเขาจะตัดสินใจเดินทางมาพบเจอคุณ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศ เขาจะเดินทางมาหาในเร็วๆนี้นะคะ และเพราะว่าเขาเป็นตัวจริง ดังนั้นไม่มีพลังงานการหลอกลวง ไม่มีการขอเงินนู่นนี่เด็ดขาดนะคะ ให้สบายใจได้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายให้ฝ่ายเดียวแหละ เพราะเขาชอบคุณมากจริงๆนะ การเปลี่ยนแปลงแล้วก็โชคชะตาของคุณกับเขามันมาถึงแล้ว เดือนเมษายนหน้าที่จะได้รู้ข่าวว่าเขาจะมาหาคุณเมื่อไหร่ แต่ไม่เกินสี่เดือนแน่นอน อาจจะแค่เดือนเดียวก็ได้นะคะ อ่ะ นั่นเดี๋ยวเรามาดูเอาคำว่าในเมื่อมันทุกอย่างมันดูดีอย่างนี้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงในวันข้างหน้านะ แหมดีทีเดียวนะ ถ้ารู้สึกไม่ตรงก็อาจจะยังไม่ใช่ของคุณก็ได้แต่การมันดีทีเดียวนะ อุ้ยมันค่อนข้างที่จะพัฒนาชัดเจนมากทีเดียวนะคะ ดูสิ energy ของความชัดเจน คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณดูสิ Queen of Swords King of Swords Knight of Swords ถ้าเจอกันมันจะพัฒนาเร็วมากเลยนะ แล้วคุณจะชอบกันมากเลย โอ้ย Six of Cups คุณทั้งคู่มีความรู้สึกคุ้นเคย พอเวลาได้เจอกันน่ะ จะรู้สึกผูกพันกันด้วยโชคชะตา แล้วทีเนี้ยไม่ว่ายังไงจะเกิดขึ้นก็จะไม่มีวันปล่อยมือแล้ว Three of Pentacles คือ Power of Couple นะคะ คุณทั้งคู่จะต่อสู้เพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน work แล้วบอกเลยว่ามัน work จริงๆนะคะ มีอนาคตที่สดใสในความรักครั้งนี้ แต่ก็อย่าเพิ่งจินตนาการจนกว่าจะได้เจอตัวจริงนะจ๊ะ แม่ดีใจด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยนะ ขอคำแนะนำสำหรับคนคุยไม่ชัดเจน คุณทั้งคู่มี Energy Soul Connection เยอะมาก คือมันสื่อถึงกันนะนะคะ Energy โอ้โหวันนี้ถึงคราวของคุณแล้วนะ คุณน่ะอาจจะรอคอยคนที่คุณเฝ้าฝันเฝ้ารอและเขาหรือเธอคนนี้น่าที่จะเป็นคนที่ใช่ ให้มุ่งมั่นต่อไปออกเดทสานสัมพันธ์นะคะ เชื่อมั่นในตัวคุณเข้าไว้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความดีงามในตัวตนของคุณนะคะนะคะ แล้วก็ จะต้องรู้คุณค่าของตัวคุณเองให้มากๆนะคะ เพราะว่าเขาเองก็จะต้องรู้คุณค่าในตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะความรักครั้งนี้สิ่งสิ่งออกมาบอกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ท่านส่งมาให้เหมือนกันนะ ถ้าพลังงานทั้งหมดดีงามแบบนี้แล้วก็คนนี้ถือว่าเป็นคนที่ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่แน่นอนสิคนที่คุณอธิษฐานขอไว้เขาก็จะต้องเข้ามาในชีวิตอยู่ดีนะคะ เอาล่ะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเช็คกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในเวลานี้นะ คนมีคู่ไหนดูซิ อืมเขารักแล้วก็มั่นคงต่อคุณมากเลยนะคะ คุณเป็นที่รักของเขาแหละ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรอ่ะเขาก็อยากที่จะทำให้ อยากที่จะทุ่มเทนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขา เอ่อก็รู้ตัวนะว่าเขาไม่ค่อยได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกเท่าไหร่ แต่ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอ่ะจะทำให้มันดีที่สุดนะ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาเป็นคนโชคดีที่ได้คุณเป็นคนรักอะนะคะ เขามีความรู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มได้รับความสุขเต็มที่เลยเมื่อเวลาที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าในเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างคุณกับเขานะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโอ้โห ตายแล้วความรักมั่นคงซะจริงๆเลยนะคะ อืมผู้อ่านมองดูว่าเดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่คุณทั้งคู่ได้สวีทหวานมีความสุข นะคะแฮปปี้มากๆเลย แล้วก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องได้พูดคุยกันค่อนข้างเยอะ มีเรื่องให้ได้ต้องคิดแล้วล่ะ เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิ เหมือนว่าเดือนเมษายนเนี่ยคู่ของคุณน่ะจะมาหาคุณหรือว่ามีเรื่องที่อยากจะคุยกับคุณค่อนข้างเยอะ อืม อาจจะเป็นเรื่องที่เขาเก็บไว้ในใจมานานด้วยนะ ดูสิ เขาน่าที่จะบอกคุณแล้วล่ะนะ เกี่ยวกับอะไร โอ้ เกี่ยวกับเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานนั่นเอง ไม่เหนือความคาดหมายเลย เพราะผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้คิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คิดอยู่แต่ว่าทำยังไงถึงจะได้อยู่ด้วยกัน ทำยังไงถึงจะได้แต่งงานกันนะคะ เขาคิดจินตนาการถึงงานแต่งงานที่สวยงามด้วย ดังนั้นในเดือนเมษายนสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาน่าจะพูดคุยถึงอนาคตแล้ว แล้วก็จะได้มีช่วงเวลาสวีทหวานด้วยนะ ได้ไปเที่ยวไปทานข้าวแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องนี้ เหมือนเป็นการเริ่มต้นวางแผนชีวิตภายในปีนี้ด้วยซ้ำนะ แล้วก็สิ่งดีๆ หรือว่าเรื่องราวดีๆ น่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าแล้วในท้ายที่สุด outcome ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะ เรามาดูอนาคตรักระหว่างคุณกับเขาหน่อยซิว่า outcome มีอะไรบ้างที่ Universe อยากจะบอกคุณนะ outcome ออกมาบอกว่า ทั้งคุณและเขาเนี่ย เอ่อ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันลงตัว การสื่อสารก็ลงตัวทุกอย่างนะคะ เขาก็เรียกได้ว่ารักแล้วก็ให้เกียรติคุณนะ แล้วก็ energy ขึ้นมาอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงาน อนาคตระหว่างคุณกับเขาได้แต่งงานกันนะคะ จะมีการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณี ต่อให้คุณน่ะเรียกได้ว่า ต่างศาสนากันก็เถอะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ Energy ออกมาบอกว่าความรักครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาสดใส แต่งงานแล้วคุณก็มีเกณฑ์อาจจะได้ย้ายถิ่นฐานด้วย เพราะมันเป็น energy ของต่างชาติไฮแฟนนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือไม่ก็ตัวเขานี่แหละจะโยกย้ายมาอยู่กับคุณ เพราะ energy ของการโยกย้ายมันค่อนข้างที่จะ มีเยอะนะคะ แต่ว่า อนาคตข้างหน้ามันเป็นอะไรที่ดีสดใสอ่ะ มันค่อนข้างจะ perfect จน ไม่มีที่ติแล้วนะ ตามพลังงานการ์ดเนี่ย ไม่มีที่ติหมายถึงไม่มีอะไรที่ต้องเตือน มันลงตัวค่ะ แล้วก็มันจะมีความสุขในแบบที่คุณคาดหวังไว้เลยแหละ นะคะ Happy Ending เพื่อที่จะ New Start เริ่มต้นใหม่กับการสร้างครอบครัวกับเขาหรือเธอคนนี้เห็นไหมคะ การเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่สร้างครอบครัวใหม่อะไรประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe นะคะสำหรับคุณ ขอคำแนะนำจาก Universe สำหรับคุณค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะอ่ะคำแนะนำออกมาบอกว่าอะไร โอ้เนี่ย เป็นช่วงเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นโชคชะตาของคุณแล้วล่ะ มันคนเราอ่ะในท้ายที่สุดเป้าหมายของความรักหรือว่าคู่รักมันก็คือการที่ได้อยู่ร่วมกัน คุณจะมีการตัดสินใจเลือกหนทางใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้างครอบครัวร่วมกัน มีการสร้างครอบครัวอยู่กันเป็น Big Family ด้วยสำหรับบางท่าน การมีบุตรหรือว่าบุตรของคุณกับเขาได้มีโอกาสอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นี่อาจจะเป็นความคาดหวังของคุณและเขาก็เป็นไปได้นะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีตุลนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ